ทันทุกข่าวสารติดตามความเคลื่อนไหวทุกเหตุการณ์ในรายการข่าวท้องถิ่นเมืองสกลเวลา สิบแปดนาฬิกา หกโมงเย็นหลังเคารพธงชาติสวทสกลนคร เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์
ท่านผู้ฟังครับวันนี้ครับ ได้มีการติดตามสถานการณ์น้ำ หนองหาร ซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับได้ลงพื้นที่ ภายหลังน้ำหนองหารนะครับมี การพร่องน้ำและมีและมีปริมาณน้ำที่เคยเกินถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ในขณะนี้ก็มีการเร่งบูรณาการบริหารจัดการน้ำอย่างอย่างเต็มที่นะครับทำให้ปริมาณน้ำลดลงมาอย่างต่อเนื่องครับสทนช.ครับห่วงสถานการณ์น้ำหนองหารหลังปริมาณน้ำเคยแตะเกินร้อยเคยเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เร่งบูรณาการบริหารจัดการน้ำเชิงรุกครับ ดอกเตอร์สุรศรีกิติมณฑลเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือสทนช.ครับวันนี้ก็ลงพื้นที่ที่ประตูระบายน้ำสุรัสวดีหนองหาร สืบเนื่องจากว่าหนองหารเนี่ยก็ มีสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วง เนื่องจากได้รับอิทธิพลจากพายุอย่างต่อเนื่องแล้วก็ร่องมรสุมที่พาดผ่านครับทำให้ปริมาณน้ำในบึงหนองหารเนี่ยมีปริมาณมากถึงกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ และหากมีแนวโน้มว่าฝนเข้ามาอีกเติมอีกนะครับก็อาจจะทำให้การบริหารจัดการเนี่ยจะต้องมีความรัดกุมมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ท่านก็บอกว่ามีการทำงานร่วมกันอย่างต่อเนื่องโดยสทนช.ได้ประสานกับทางจังหวัดและกรมชลประทานในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำ ขณะนี้ บึงหนองหารมีการ ระบายน้ำไปอย่างต่อเนื่องโดยคำนึงถึงพื้นที่ท้ายน้ำครับซึ่งถือเป็นโชคดีที่ปริมาณน้ำ ในแม่น้ำโขงยังไม่มากและต่ำกว่าตลิ่งมากครับจึงเป็นช่วงเวลาที่จำเป็นต้อง เร่งระบายน้ำออก ให้ น้ำออกไปรวมถึงน้ำ รวมถึงอ่างเก็บน้ำสำคัญในพื้นที่อย่างเขื่อนน้ำอูนก็ต้องมีการ เร่งระบายน้ำออกไปเช่นเดียวกันนะครับเนื่องจากสถานการณ์ท้ายน้ำขณะนี้ ที่แม่น้ำโขงยังสามารถติดตามยังสามารถรับน้ำได้เดี๋ยวเราไปติดตามเสียงสัมภาษณ์ของ ท่านเลขาธิการสำนักงาน ทรัพยากรน้ำแห่งชาติกันนะครับ
น้ำในบึงหนองหานนะครับมีปริมาณน้ำนครนะครับเนื่องจากปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำในบึงหนองหานนะครับมีปริมาณน้ำจำนวนมากนะครับ เนื่องจากได้รับอิทธิพลอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพายุทาชิกิพายุ วิภาแล้วก็ในส่วนของหนองฟ้าด้วยนะครับประกอบกับในเรื่องของร่องมรสุมนะครับที่พาดผ่านในพื้นที่บ้านเราเนี่ยมีมาอย่างต่อเนื่องทำให้ปริมาณน้ำในส่วนของตัวบึงหนองหานเนี่ยนะครับมีมากถึงหนึ่งร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็มีแนวโน้มที่ยังจะมีปริมาณฝนที่จะเข้ามาในพื้นที่นี้ได้อีกนะครับส่วนอ่างเก็บน้ำที่สำคัญในพื้นที่จังหวัดสกลนครก็จะมีในส่วนของเขื่อน เก็บน้ำน้ำอูนนะครับที่มีปริมาณน้ำมากด้วยเช่นกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับที่ก็มีการทำงานร่วมกันอย่างต่อเนื่องนะครับโดยสทนช.ก็ประสานกับทางจังหวัดนะครับทางกรมชลประทานในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำในส่วนนี้นะครับณขณะนี้ในส่วนของตัวบึงหนองหานเองก็มีการระบายน้ำไปอย่างต่อเนื่องนะครับโดยที่คำนึงถึงในเรื่องของท้ายน้ำด้วยนะครับซึ่งในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นโชคดีนะครับที่ปริมาณน้ำในแม่น้ำโขงยังไม่ได้มากนะครับก็ถือว่าปริมาณน้ำโขงเนี่ยต่ำกว่าตลิ่งค่อนข้างมากนะขณะนี้นะครับก็เป็นช่วงจังหวะที่มีความจำเป็นที่ต้องเร่งระบายน้ำออกไปนะครับรวมทั้งในส่วนของอ่างเก็บน้ำหรือเขื่อนน้ำอูนด้วยนะครับที่จะพร่องน้ำออกไปเนื่องจากในช่วงนี้อย่างที่ที่นำเรียนนะครับว่ายังอยู่ในฤดูฝนนะครับแล้วก็ปีนี้เนี่ยอากาศค่อนข้างที่จะแปรปรวนพอสมควรในเรื่องของร่องมรสุม โดยปกติแล้วก็ควรที่จะลงไปพาดใน พื้นที่ทางอีสานตอนกลางหรือตอนล่างนะครับแต่ในขณะเดียวกันหรือในส่วนของภาคกลางนะครับแต่ในขณะเดียวกันในช่วงนี้เนี่ยวันสองวันนี้เนี่ยก็อาจจะมีแนวโน้มที่จะร่องมรสุมที่จะพาดผ่านขึ้นมาตอนบนได้นะครับเนื่องจากในส่วนของตัวอิทธิพลของพายุเตปาเองนะครับที่สลายตัวแล้วก็ทำให้ในเรื่องของร่องมรสุมที่จะดึงขึ้นไปที่จะพาดผ่านขึ้นมาตอนบนในส่วนนี้แล้วก็ปริมาณฝนก็มีแนวโน้มที่อาจจะมีได้มากในส่วนหนึ่งนะครับก็ถือว่าทางจังหวัดนะครับสกลนครได้ดำเนินการในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำตรงนี้เชิงบูรณาการนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทางกรมชลประทานกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับทางกรมประมงเองนะครับที่ดูแลในเรื่องของบึงหนองหานด้วยก็ถือว่าเป็นการที่จะบริหารกันอย่างต่อเนื่องไปจนถึงจังหวัดนครพนมนะครับ
ติดตามรับฟังรายการข่าวท้องถิ่นเมืองสกลได้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบแปดนาฬิกาทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสกลนคร เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์